ชัดทุกประเด็นค่ะเมื่อเบลล่า-ราณีพูดแล้วว่ามีปัญหาอะไรกับพระเอกคู่ขวัญอย่างหนุ่มโป๊ป-ธนวรรธน์ค่ะ ล่าสุดค่ะเบลล่า-ราณีกองทัพพีคเกริกชินเลอร์และต้นณัฐนนท์ชนลำพีนักแสดงและผู้จัดของละครเรื่องดังกล่าวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะโดยนอกจากจะพูดถึงละครที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการดังได้ถามถึงกระแสข่าวลือระหว่างเบลล่าและพระเอกคู่ขวัญอย่างหนุ่มโป๊ป-ธนวรรธน์ที่ออกมาในทำนองว่าไม่ถูกกันและจะไม่ร่วมงานกันอีกแล้วซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นางเอกสาวก็ได้เคลียร์อย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างที่เป็นข่าวสาวเบลล่าพร้อมยังบอกข่าวดีอีกด้วยว่าจะมีผลงานละครร่วมกันอีกถึง2เรื่องเลยทีเดียวค่ะ โดยคุณหนุ่มกรรชัยถามว่าก่อนหน้านี้มีข่าวที่ค่อนข้างจะดังเหมือนกันเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เขาให้ข้อมูลไว้ว่ามีพระเอกกับนางเอกคู่หนึ่งมีปัญหากันทั้งสองดังมาจากละครดังในอดีตถ้าอ่านจบแล้วหลายคนคงเข้าใจว่าเป็นคู่ของเบลล่ากับโป๊ปที่เบื้องหน้าก็ดีกันแต่ลับหลังไม่ถูกกันเลยใช่หรือไม่โดยสาวเบลล่า-ราณีตอบว่าตายแล้วถ้าเบลกับพี่โป๊ปไม่ถูกกันก็คงไม่มีใครถูกกันอีกแล้วในโลกใบนี้ค่ะกับพี่โป๊ปสนิทมากเพราะเราทำงานด้วยกันมานานและเราก็ยังมีงานต่ออีก2เรื่องคือเรื่องพรหมลิขิตและบุพเพสันนิวาส2ค่ะ